สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ everything เลยนะคะ ชาวเน็ตทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะ เจนรถครอบครัวนะคะ ก็นะคะวันนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เดินเดินเดินเล่นนะคะ เดินไปเดินมาก็ไม่รู้จะรีวิวคันไหนนะคะ แต่ก็มาจบที่คันนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวนะคะ Honda CR-V นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะ คันนี้เป็นใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะ คันนี้นะ หนึ่งจุดหก อี แอล นะคะ อ่า หนึ่งจุดหก อี แอล คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ก็แสนต้นๆนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะพาไปไปไปให้เห็นนะ พร้อมๆกันนะคะ เจนอาจจะแบบว่าไม่ได้รีวิวเป๊ะๆขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะคะ เพราะว่าเจนอาจจะแบบว่าไม่ได้รีวิวแบบขั้นถึงละเอียดว่า นวัตกรรมอะไร ล้ำอนาคตอะไรขนาดนั้น ก็คืออาจจะไม่ได้รีวิวถึงขั้นนั้นนะ แต่ก็อยากจะพานะคะ ไปให้ดูในส่วนของตัวรอบๆคัน นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีแปลกใหม่ จากจากตัว CR-V นะคะ รุ่นก่อนยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปให้ชมพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก็ อ่ะมาที่ไฟหน้าดีกว่าค่ะ แรกเลยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะคันนี้ ก็ก็ไม่เหมือนโคมโคมปกติของรุ่นอื่นๆเนาะของในส่วนของตัว Honda นะคะ ก็เป็นโคม ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับไฟหน้าเดี๋ยวเจนจะสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะคะ วันนี้เอากุญแจมานะคะ ด้านล่างก็เป็นไฟ อ๋อ ตรงเนี้ยจริงๆอาจจะเป็น daytime นะ ด้านล่างเหมือนไฟตัดหมอกมากกว่านะคะ จากที่เจเคยเคยสตาร์ทรถนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะสตาร์ทให้ดูพร้อมกันเนี่ยแหละเนาะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็น โครเมียมนี่แหละใหญ่ๆนะ พร้อมสัญลักษณ์ Honda นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นทะเบียน เก้าสิบสอง นะคะ ได้เป็นทะเบียน เก้าสิบสอง เลยนะคะ ไม่ต้องไป ซื้อ ถ้าสมมติเลขสี่ตัวใช่ไหม แล้วก็จะเอาไปซื้อหวยลำบากไง เพราะมันมีเลขสี่ตัวนี้มีแค่เลขสองตัวก็ซื้อง่ายเลยนะ <laughs> อ่า ต่อมานะ ก็คันนี้เนาะเป็นตัวรุ่น อี แอล เนาะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ เราจะได้เป็นแม็กของ Honda เลย นะคะ ลายเหมือนลายอ่าใบพัดเหรอ กังหัน นะคะ นี่ลายนะ อันนี้คือเจนรีวิวเท่าที่เจนเข้าใจนะ เออ อ่าส่วนของตัวยางนะคะ ปียางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นยางโยโกฮาม่า ดอกยางยังเหลือๆอยู่เลย แล้วแล้วก็ในส่วนของตัวปียางเนี่ยก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิม นะคะนี่ก็เดี๋ยวจะรีวิวแบบเรียวๆเลยนะสำหรับสำหรับคลิปนี้นะคะ คือปกติก็เรียวแหละ แต่อันนี้ไม่มีอะไรเรียวไปมากกว่านี้แล้ว นะ มีบันไดขึ้นให้นะคะ ด้านข้างนะคะ แถบตัวด้านข้างก็จะเป็นโครเมียมเนี่ยตัดกับสีดำนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะสว่างอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เป็น keyless ด้วยนะแป๊บ โอเค เอา เอาใหม่ โอเค มา นี่สว่างอยู่สว่างอยู่ แต่ต้องเปิดประตูทั้งสองบาน ก็คันนี้เนาะ body นะคะ ข้างนอกเป็นสีขาวนะคะ แต่ภายในจะคุมโทนสีดำนะคะ ทั้งหมดเลย นะคะ เบาะ เบาะแบบก็คือ แทบแทบจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ในรุ่นอื่นๆนะ แทบแบบว่าจะ เนี่ยเป็นเบาะแบบใหม่แล้วก็จะรู้สึกว่า พอนั่งแล้วมันนิ่มกว่าเบาะที่เราเคยนั่งกันมานะ อันนี้อันนี้สำหรับความรู้สึกส่วนตัวเนาะ ค่ะเพราะว่าคือคือได้ได้ได้ลองนั่งดูนะคะ มันก็แบบเออมันโอเคนะ อ่าส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะก็จะเป็นลายไม้นะคะ แต่กับสีดำ นี่นะคะ ปุ่มกดนี่ยังไม่ได้มีหลุดลอกนะ ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ มีคันนี้เนี่ยคือแถมพรมอันนี้ให้เลยนะ พรมของ ที่อันนี้คือสั่งทำมานะคะ อันแยกต่างหากนะ ไม่ได้เกี่ยวนะ คือเนี้ยมันติดไว้กับรถเนาะพรมตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติ สั่งทำหรือว่าจะติดเพิ่มมา มันจะอยู่ที่ประมาณสามพัน Fortuner สองพันแปดประมาณสามพันนะประมาณนี้แหละ นะ อันนี้คือให้ไปเลย นะคะ แถมฟรีเลย แล้วก็อ๋อ อ่า เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าเนาะ นี่โอ้โหพอนั่งแล้วมันรู้สึกแบบ มันสบายจริงๆ ขออนุญาตปิด ประตูสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ ปุ่มนะคะ ได้เป็นปุ่มกดสตาร์ท ต้องเหยียบเบรกก่อน แต่ก่อนที่จะสตาร์ทนะ เราต้องมาดูก่อนนะคะ ว่าเกียร์เนี่ย มันขึ้นเป็นเกียร์ P แล้วหรือยังนะ เพราะว่าในส่วนของคันนี้มันไม่ได้เป็นเกียร์แบบ เป็นคันเกียร์เนาะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบกด นะคะ แบบใช้ปุ่มกดนะ ก็ก็อีกหนึ่ง นวัตกรรมนะคะ ที่ล้ำขึ้นมาอีกนะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ไม่ไม่ต้องมีคันเกียร์เลยนะคะ แต่ก็ค่อนข้างก็ ถือว่าถือว่าล้ำนะคะ ล้ำล้ำล้ำไปอีกขั้นหนึ่งดีกว่าเนาะ อ่าถ้าให้ใช้เรียกเนาะก็มีนะคะ ระบบนำทางนะคะเนวีเนวี่ เนาะนี่แผนทงแผนที่นะคะ พวงมาลัยก็พวงมาลัย multifunction และตัวเนี้ยมันเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยดีกว่านะ ถ้าจะให้ให้ให้เรียกให้เข้าใจง่ายๆเนาะก็เป็นตัวนะคะ ที่ท็อปสุดของรุ่นนะคะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นตัวหน้าปัดนะคะ ของ ตัวรุ่นของเขาเนาะ CR-V เนี่ยก็ตรงนี้ก็จะ ระบุนะ อ๋อประตูไม่ได้ประตูไม่ได้ปิดอ่าประตูด้านหลังไม่ได้ปิดนะคะมันก็จะโชว์ ตรงนี้ก็เลขไมล์นะคะ อันนี้น้ำมันนะคะ ดูฝั่งนี้ โอเค ขีดก็ตรงนี้ก็เกือบครึ่งถังแล้วกันนี่คันนี้ก็เกือบครึ่งถังนี่ดึงเบรกมือแล้วนั่น ก็วูนะคะ กดเกียร์ว่างก็กดเลย ตึ้งอ่ะไม่ต้องเข้าเกียร์ ปึ๊บ ล้ำล้ำล้ำไปอีกหนึ่งขั้นเลยดีกว่าคันนี้นะ อันนี้คือจะสตาร์ทรถแล้วนะคะ แอร์เย็นนะคะ ทุกอย่างคือกลิ่นกลิ่นใหม่อ่ะยังคงอยู่เลยดีกว่านะ ถ้าจะให้เจพูดนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ย มันใหม่มาก ยังไม่มีรอยอะไรใดๆเลยนะ เอาจริงๆ อันนี้จริงๆ ไม่มีรอยอะ สวยนะค่อนข้าง ถ้ามีถ้าเจมีตังค์เจก็จะซื้อใช้เองนะ เอาจริงๆเลย ไฟก็เปิดตรงนี้ อ๋อ ไฮโซอ่ะ ปิด on off เนาะแล้วก็ปิดไฟก่อน นะ ไม่มีรอยลงยันนะ อ่ะไม่มีรอยลงยัน นี่แค่ประตูด้านหน้านะ ยังไม่ทันได้ ไปด้านหลังในตรงนี้ในส่วนของตัว power outlet เนี่ย ขออนุญาตนะคะ เปิดไฟมาไฟมันไม่ค่อยสว่างเนาะ อยากให้เห็น อ่าในส่วนของตัว power outlet ตรงนี้มันมีให้เสียบนี่ตรงนี้นะคะ มีตัว power outlet นะคะ ยู เอส บี นะคะ เสียบตรงนี้ได้เลย นะ ก็ไว้ของเนาะที่วางของอ่ะ ปิดนะ ถ้าเราไม่เนี้ยก็ปิดตรงนี้ เปิดนะ ตรงนี้ก็วางแก้วเนาะ power outlet ก็มีตรงนี้อีกนะ ตัว power outlet นะคะ จุดบุหรี่เนาะ อ่ะไป โดยรวมก็จะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้านะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ดูให้สักครึ่งประมาณสักเกินห้านาทีเจ๊ก็ดีใจแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเค ตอนนี้เจ๊ก็ยังสตาร์ทรถอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย นะ ปึ้ง มาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็น ห้องผู้โดยสารตอนที่สองนะคะ คันนี้เนี่ยมีเจ็ดที่นั่งนะสำหรับตัว ซี อาร์ วี นะคะ คันนี้มีเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็สมราคาเขาเลยนะคะ มีไฟตรงตรงด้านกลางนะคะ แล้วก็มีแอร์ ตรงสี่มุมตรงนี้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะไปเปิดด้านหลังให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็สมราคาเขาเนาะสำหรับรถนะคะ คันนี้มันเจ็ดที่นั่งไง ได้ปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ และเลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆนะคะ แล้วก็ราคาน้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องปีนขึ้นด้วยเห็นไหม มันแบบพอดีกับตัวเราแล้วก้าวขึ้นปุ๊บก็ ขึ้นรถได้แล้วนะ ไม่ต้องปีนขึ้น body เดิมนะคะนี่ body เดิมเนาะโครงสร้างเดิม กล้องถอยอะไรนะคะ มีครบ นี่ก็เป็นแบบตัวออโต้เห็นไหม กดตีดหนึ่ง ก็เปิดให้ได้เลย นะคะ อ่า ค่อนข้างดีเลย เผื่อแบบยกของอะไรอยู่เนาะแล้วก็กดเติร์ดหนึ่งนะคะ ก็เป็นแบบออโต้นะคะ เปิดให้ได้เลย นี่ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ทางฝั่ง ด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นห้องผู้โดยสารตอนที่สามนะคะ เบาะยังไม่ได้แกะเลยนะคะนี่ หมายถึงว่าพลาสติกตรงเบาะห้องผู้โดยสารตอนที่สามนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรใด ๆ เลย ก็ถือว่าเป็นรถนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่น่าจับตามองนะคะ แล้วก็น่าใช้ด้วยนะคะ ราคานะคะ ก็ได้ปี สองพันสิบแปด ใช่ไหม ผมมีมาให้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ เครื่องพันหก อ่า เป็น เป็น อ่า ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องพันหกนะ นะคะ คันนี้ก็น่าจะ น่าจะ เป็นที่หมายปองนะคะ ของใครหลายๆคนเลยนะคะ คันนี้ขับสี่ด้วยลืมบอก นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง ไอ ดี Tech นะ ไม่ใช่ ไอ วี Tech เนาะ เพราะรุ่นก่อนจะเป็นเครื่อง ไอ วี Tech เนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่อง ไอ ดี Tech นะคะ คันนี้ขับสี่ นะคะสำหรับตัว CR-V นะคะ คันนี้ ก็ น่าขับ น่าขี่ น่าใช้นะคะ อีกหนึ่งรุ่น อีกหนึ่งคันเลย อันนี้คือแนะนำ นะคะได้ยางปีใหม่คือทุกอย่างเนี่ยครบหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือครบหมดเลยนะคะ ภาษีพรบนะคะ เราต่อให้พร้อมเลยนะคะ ภาษีพรบต่อให้พร้อม นะ ก็ อยากจะแนะนำนะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับ CR-V เนาะก็เหมือนเดิมนะคะจริงๆจัดได้ยอดอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวแบรนด์หลักเนี่ย Honda Toyota Isuzu อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดได้ยอดอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นแบรนด์หลักเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวดอกเบี้ยนะคะ พิเศษเราก็ยังมีอยู่นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ เข้าไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ ขอแค่ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวเจนอำนวยความสะดวกให้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนี่ เราก็มีรถสไลด์นะคะ ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการต่อการซื้อรถนะคะ ถ้าขอแค่ถูกใจนะคะ ใกล้ๆเราไปได้หมดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า